สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง พ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำ เคล็ดลับดีๆเลยครับ การไล่ยุงครับ ไล่ยุงยังไงให้หมดไปจากครัวเรือนของเรานะครับ โดยวิธีง่ายๆเลยนะครับ ในวันนี้ครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้สมุนไพรนะครับ ในครัวเรือนของเราที่หาได้ง่ายนะครับ ในการไล่ยุง นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ มะกรูดครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้นี่แหละครับ ในการไล่ยุงมะกรูดนี่นะครับ เพราะว่าผิวของมะกรูด จะมีสารชนิดหนึ่งนะครับ ยุงจะไม่ชอบนะครับ เวลายุงได้กลิ่นหรือว่ายุงมาตอมนะครับ มันจะหนีไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำการไล่ยุงด้วยสมุนไพรมะกรูด กันเลยนะครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะไล่ยุงวันนี้ครับ ก็มีมะกรูดครับ แล้วก็สบู่ครับ เราจะใช้สบู่ตรานกแก้วนี่แหละครับ ในการไล่ยุง อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำส้มสายชูครับ แล้วก็ขวดน้ำครับ ขวดน้ำพลาสติกครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการไล่ยุงด้วยสมุนไพรกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราหั่นมะกรูดเลยครับ หั่นทั้งหมดเลยนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆเลยนะครับ ในผิวมะกรูดเนี่ยครับ จะมีน้ำมันหอมระเหยนะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เป็นจุดเล็กๆเลยครับ มันจะออกมาเลยนะครับ กลิ่นอย่างนี้แหละครับ ยุงไม่ชอบครับ เราจะใช้มะกรูดเลยครับ ในการไล่ยุงวันนี้ครับ เราไม่ต้องไปหาซื้อน้ำยาแพงๆมาใช้นะครับ เพียงแค่มีมะกรูด เราก็สามารถไล่ยุงได้เลยนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไว้ก่อนเลยนะครับ ต่อไปเราก็มาทำสบู่ครับ สบู่หอมนกแก้วครับ เราใช้มีดนะครับ เฉือนเลยครับ เฉือนเป็นชิ้นๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เพราะว่ากลิ่นของเขาจะออกมานะครับ กลิ่นของสบู่ สบู่นี้ก็มีสารชนิดหนึ่งครับ ที่ยุงก็ไม่ชอบเหมือนกันนะครับ เราจะใช้พอประมาณนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เสร็จแล้วเราก็มาตัดขวดพลาสติกเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตัดขวดพลาสติกเพื่อจะใส่ มะกรูดแล้วก็ สบู่ที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วก็มาตัดแต่งนิดนึงครับผม เมื่อเราได้ขวดพลาสติกอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยสบู่ครับ แล้วเราก็มาใส่น้ำส้มสายชูครับคุณผู้ชมครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ให้ล้นเลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นของเขาจะออกเนี่ยครับ ออกตามนี้นะครับเราก็ใส่ให้ล้นเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเสร็จแล้วครับ วิธีง่ายๆเลยนะครับในการไล่ยุงในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็วางไว้ตรงนี้นะครับ ตรงที่มุมอับๆนี่นะครับ เวลายุงบินมาหรือว่าได้กลิ่นนะครับเขาจะไม่มาตอมหรือไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกเลยนะครับ เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับสูตรนี้ครับผม นี่นะครับคุณผู้ชมครับ ตามมุมอับๆนะครับ เราก็นำมาวางไว้เลยนะครับ เวลายุงบินผ่านหรือว่ายุงได้กลิ่นนะครับมันก็จะไม่มาอีกเลยนะครับนี่ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดไหมครับการไล่ยุงด้วยสมุนไพรในวันนี้ครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆ ในการไล่ยุงด้วยสมุนไพรในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ